นี่คือถือว่าแบบเป็นการรวมตัว วาระสำคัญเนาะ
ว่ารวมตัวกันทุกวันอยู่แล้วครับ
ครับรวมรวมรวมตัวคนศีลเสมอกัน
รวมตัวทุกวันอยู่แล้ว
โอเคค่ะ ซึ่งตอนนี้ละครกำลังใกล้จะ on air แล้ว ตื่นเต้นกันไหมคะ
ตื่นเต้นครับกลัวถ่ายไม่ทันครับแค่นั้นเลย
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยโอเค
พูดเลยว่าเฮ้ย
on air แล้วเฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
อะไร
อะไรเนี่ยอะไรกัน
ก็
แบบเออ
ก็ยังไงเนี่ย
ก็รีบกันอยู่
เออ
ก็ดีใจอะไรเนี่ยเออ
พูดมาดิเออมันไปอย่างนี้ไม่ได้นะเออเฮ้ย
อะไรเนี่ยเอ้ย ดีใจดิ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
พูดดิ นี่นี่แหละครับเป็นเป็นธรรมดาครับผู้กำกับจะโดนตลอดครับ
ขอโทษขอโทษ ขอโทษ ขอโทษครับขอโทษ
ก็คือ บรรยากาศเหมือนจริง ถ้าทุกคนเห็นตัวอย่างเนี่ยตัวอย่างก็คือละครน่าจะดราม่าสืบสวนสอบสวน
โดนเละ
แต่เบื้องหลังนี่น่าจะคนละเว
ค่ะ
ก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะเป็นประมาณนี้ใช่
ก็แบบเมื่อกี้อะค่ะ ใครพูดทันก็พูด
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พอยกับไข่มุกกลับมาร่วมงานด้วยกันเป็นไงบ้างคะการทำงานครั้งนี้
ก็เรื่องนี้อย่างที่เห็นว่าอ๋อ
เฮ้ยทำนี้
อันนี้ถามผม
แล้วถามถามผู้กำกับด้วยดีกว่า
อ่าถามผู้กำกับก่อน
โอเค
ผู้กำกับ
ผู้กำกับ
ก็ก็ก็ไม่ได้เจอกันมาเหมือนจะมาห้า
ผู้กำกับ
ห้า
ปี
ใช่ครับ
ห้าปีจากเสียงเอื้อนสะเทือนดาวก็ ตอนนั้นก็ ถือว่ามาเจอกันครั้งแรกก็ ดีดีประมาณนึงดีสำหรับสำหรับพี่ว่าดีดีดีอยู่แล้วแหละอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอครั้งนี้เรื่องเทียนซ่อนแสงก็รู้สึกว่าพัฒนาการของทั้งสองคนก็ดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเหมือนกัน หลังจากที่ไปเจอไปเจอ
มีชม
เสียวสันหลังวาบ
เรื่องอื่นอะไรกันมาอะไรเงี้ยน่าจะมีประสบการณ์
มีชมชมมากกว่านี้ได้ไหมชมมากกว่านี้
เสียวสันหลังวาบวาบเลยโดนอะไรไหมนะ
ใจไม่ค่อยดี
เอาไปทำไม
เออค่ะแล้วพลอยกับไข่มุกล่ะคะทำงานกับครั้งนี้เป็นไงบ้าง
อืม
ได้ใครก่อนเลย
ไม่ต้องให้ไข่ด้วยอ๋อสำหรับหนูหนูคิดว่ามัน คือเขาต้องขอต้องบอกก่อนว่าทุกๆการแสดงของหนูอะค่ะเขาจะเป็นคนสอนหนูก็รู้สึกว่ามันมีความสบายใจที่ได้เล่นกับพี่เขาอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีความ เหมือนจะง่ายง่ายขึ้นแต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ
พี่พลอยล่ะคะ
ก็
ตบนี่
ไปไปไป ก็ ก็ของผมเองคือผมพี่รถก็ปั้นพอยต์มาเป็นพระเอกตั้งแต่เรื่องแรกเลยก็คือเสียงเอื้อนสะเทือนดาว
ไม่
นี่
ยืนดีๆพ่อ
นี่เขาสัมภาษณ์อยู่เนี่ย
อื
ยืน
แล้ว
ม
ดี
เขารอกันเนี่ยเป็นสิบเลยเนี่ย
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อโอเคคือผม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 ก็ถูกปั้นมาจากเขาครับแล้วก็วันนี้ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้อยู่กับทีมนี้แล้วก็กองนี้ครับเพราะว่ากองนี้เป็นกองที่สนุกมากแล้วก็เวลากลับไปทีไรรู้สึกเหมือนครอบครัวทุกทีเลยครับใช่ครับแล้วก็อย่างไข่มุกเองเนี่ยตอนที่ตอนที่พลอยเล่นเรื่องแรกอ่ะน้องน้องก็อาจจะยังไม่ไม่เคยชินกับทางด้านละครทางด้านการแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใช้เวลาการแบบการเรียนรู้เยอะหน่อยตอนแรกๆนะ แต่พอแบบหลายๆเรื่องผ่านไปเงี้ยมีเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่เรื่องห้าพอพลอยกลับมาเจอเขาเรื่องเนี้ยเขาเก่งขึ้นมากแล้วก็ในระหว่างที่ ที่เขาไปเล่นเรื่องอื่นๆมาเราดูพัฒนาการเขาตลอดครับแล้วว่าเขาเล่นละครเป็นแบบไหนหรือแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เก่งขึ้นมากเขาก็ทำการบ้านได้ละเอียดขึ้นเยอะครับแต่จะมีแค่อย่างเดียวบางทีเวลาเขาเก่งเกินไปแล้วแบบเขาชอบแกล้งผมในฉากแค่นั้นเองครับใช่
ๆหนูแกล้งด้วยเหรอ
แกล้งดิมีคลิปอยู่
ค่ะแล้วเคมีเคมีของการกลับมาครั้งเนี้ยมันจะเป็นในรูปแบบไหน
ส้มไม่รอดูในละครนะลูก
เราต้องบิวให้คุณผู้ชมรอดูไง
อ๋อ
ไม่อย่างอย่างเรื่องเสียงเอื้อนมันเหมือนกับมันเป็นเหมือนกับคู่รักที่ต้องสู้ชีวิต
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เรื่องเนี้ยมันจะกลายเป็นคู่รักที่มันต้องมาสืบ
อืม
สืบหา ว่า มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
กับสองครอบครัวนี้อะไรเงี้ย
อืม
ครับอืม
ก็ไม่สู้ชีวิต
เหมือนเป็นคู่หูคู่หูสืบสืบสวนสอบสวนอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
อืมอืม
สู้กับคนอื่นด้วยอันนี้
ได้
นอกจาก พระนาง
ค่ะ
แล้วตัวละครที่สำคัญก็คือพี่อ๋อมกับแม่นกน้อย
อ่าคือสองคน
โอ้โห
สองตัวละครตัวนี้
สุดๆมากๆค่ะ
สำคัญสำหรับเรื่องมาก spoil คุณผู้ชมหน่อยว่ามัน มันสำคัญยังไง
สำหรับแม่นกน้อยเนาะแม่นกน้อยขอบคุณขอบคุณพี่รถมากๆเลยนะคะ ที่นำแม่มาปั้น
ไม่
แม่
เกินปั้นแล้วล่ะแม่
แม่ไม่ได้เป็นดินน้ำมันกับแม่คะ
เกินปั้นแล้วล่ะแม่
ค่ะที่ที่ให้โอกาสแม่ค่ะรวมทั้งผู้บริหารด้วย เพราะว่าแม่ยังไม่เคยแสดงละครค่ะ แต่แม่ก็เต็มที่สำหรับเรื่องนี้ แม่บอกเลยว่า คือไม่แผ่วเลยอะไม่มีแผ่วแม่ก็ไม่แผ่วพี่อ๋อมก็ไม่แผ่วทุกคนในในกอง
หนูแผ่วไหมหนูไม่แผ่วอะ
ไม่แผ่วเลยอะเอากำลังมาจากไหนเนี่ย
ขยับขยับขยับใกล้ไมค์ครับ
นะ ค่ะ ไม่เคยแผ่วค่ะ ไม่แผ่วไม่มีแผ่ว
เป็น แม่เป็นแบบเซอร์ไพรส์มากกับเรื่องนี้
พี่อ๋อมเหรอคะ
ค่ะเซอร์ไพรส์กับกองค่ะ <laughs> เซอร์ไพรส์กับผู้กำกับเซอร์ไพรส์กับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ อยู่ในวงการบันเทิงมาก็สามสิบกว่าปีแล้วนะคะก็ได้มาเจอกองถ่ายที่แบบว่าเป็นกองถ่ายที่เรารู้สึกว่ามาทำงานแล้วเราสนุกสนานมากคือที่ผ่านมาก็สนุกสนานแล้วแต่อันนี้คือแบบมาก มากๆแล้วก็ทีมงานก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมมาถึงนักแสดงรุ่นน้องที่แบบว่าทุกคนคือเก่งมาก แล้วก็แม่นกน้อยก็เพิ่งได้เจอกันครั้งแรกซึ่งเป็นแฟนคลับแม่มานานแล้วนะคะแล้วก็พอเจอกับแม่เราก็ไม่อยากให้แม่เกรงกับเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับแม่มองอ๋อมด้วยความเกรงงานในฉากวันแรกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามแบบคุยเล่นกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะกับน้องๆทีมงานด้วยใช่
วันวันแรกที่เข้าฉาก ตอนแรกกังวลอยู่ว่าแม่จะยังไงวะอะไรเงี้ยไม่เคยเจอแกเล่นเลยอะไรเงี้ย พอวันแรกเข้าฉากเข้ากับพี่อ๋อม
อืม
อยู่ในอนามัย
มันดราม่าด้วยอ่ะ
ลั่นลั่นอนามัยเลยอะ
อืม
แบบ โหแบบเลยต้องไปบอกว่าแม่เบาๆหน่อย <laughs> ในอนามัย
มันเป็นความลับ ในเรื่องมันเป็นความลับแต่แม่พูดดังมาก
แม่เบาๆนิดนึง
แม่แม่แม่อยู่เวทีใหญ่
เลย
แม่ใส่ยับอ่ะแม่ใส่ยับอ่ะ
มาก่อน
มันเป็นความลับค่ะใช่ถ้าเกิดแม่พูดดังขนาดนี้คือจบแล้วนะเรื่องเนี้ย
พี่อ๋อมหงายหลังอ่ะ
<laughs> ความลับเปิดเผย
เลยต้องไปขอให้แกเบาๆลงนิดนึง
อ่านักแสดงใส่เต็มกันหมดแน่นอน
ใช่
ใส่เต็มค่ะ
นอกจากการแสดงแล้วความสนุกแล้ว วัฒนธรรมในเรื่องนี้ เกี่ยวกับการแห่เทียน อยากให้พูดถึงการแห่เทียนหน่อยว่าทำไมถึงหยิบยกวัฒนธรรมนี้ขึ้นมา
มันเป็นมันเป็นงานที่อุบลอ่ะมันเป็นงานแห่เทียนเข้าพรรษานะ ที่ใหญ่ที่สุดในในภาคอีสานในประเทศไทยเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน คือคนที่นั่นอ่ะงานแห่เทียนเขาอ่ะมีคุณค่าเขามากมีความสำคัญกับเขามาก เราก็เลยแบบว่าเอ้ย ถ้ามันมีโอกาสเราก็อยากจะเอาบอกมาให้ทุกคนในทั้งประเทศอ่ะได้รู้ว่าอ๋อมันมีงานแบบนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ยกมาอยู่หน้าจอเลย
ใช่
โอ
ยิ่งใหญ่
สุดท้ายละอะไร
บอกว่ายิ่งใหญ่มากค่ะ
ยิ่งใหญ่เพราะว่าไปอยู่มาแล้วตรงนั้น
ใช่
ไปล
คือไม่ได้หมายความว่าเราจำลองเหตุการณ์แต่
มีสามสาว ไม่ได้หมายความว่าจำลอง
เราไปจริง
ไปจริงถ่ายจริงในงานแห่เทียนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เราไปจริง ใช่ ใช่
ต้องรอดู
ที่ยิ่งใหญ่มาก
อ่าโอเคค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ตัวแทนหนึ่งคนฝากละครเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ำแม่ดีกว่า
ค่ะ
แน่เลย
แม่
ค่ะ
แม่ดีกว่า
จากความรู้สึกจากใจของแม่นกน้อยอุไรพร ซึ่งทุกคนเต็มที่น่ารักในกอง น่ารักมากที่สุดคือผู้กำกับ คือผู้กำกับ แล้วก็อยากฝากให้แฟนเพลง เอฟ ซี แฟนละครติดตาม เพราะกว่าจะออกมาเป็นผลงานให้ได้ชมได้ ความละเอียดซับซ้อนมากมายที่ผู้กำกับและทีมงานทีมกองนักแสดงได้ทุ่มเทค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยแม่นกน้อยเคยดูละครซึ่งช่องวันสามสิบเอ็ดเนี่ย เราดูแล้วเราอินไปกับบท แต่ทุกวันนี้ดูไม่มีความสุขเลย เพราะรู้แล้วว่ากว่าจะได้ออกมาแต่ละซีน กว่าจะได้น้ำตากว่าจะได้แต่ละบทของผู้กำกับของทีมเบื้องหลังเบื้องหน้าต่างๆ ฝากแฟนละครสุขคนค่ะ เบื้องให้แน่เด้อค่ะ เทียนซ่อนแสงช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ เต็มที่ทุกคนค่ะ
อ่า
ได้ยินสดเลยนะคะ
อินเสิร์ต